บรรยากาศนะคะ วิตาดึงกางเกงขึ้นให้น้องหน่อยสิ
มันมันเล็กแม่
เวียงโขง ไปโอเคไปอ่ะขึ้นไป อ่ะเดินขึ้นไปค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
ไปเลยเดี๋ยวแม่ออนถึงก่อนนะ
วันนี้นะคะเราก็อยู่ที่มุกดาหาร
ไปค่ะ เรากันอยู่กันที่โรงแรมเวียงโขงนะคะทุกคนค่ะ บรรยากาศโรงแรมเวียงโขงนะคะ
นี่นี่นี่ใช่ใช่ใช่ นี่ไงห้องห้องไม่ออนห้องใหญ่
มายัง สวัสดีค่ะทุกคน เราก็อยู่กันที่โรงแรมเวียงโขงนะคะ บรรยากาศห้องหรูหราหมาเห่ามากเลยนะคะทุกคนค่ะ very big มากเลยนะคะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวแม่พาไป ว้าวมากเลยนะคะ อ๋อว้าวว้าวว้าว โอ้สวยสวย
ดูห้องน้ำค่ะ
โอ้ห้องน้ำไหนดูห้องน้ำสิ
ไม่มีจากุซซี่อ๋อไม่มี
โอ้โหห้องน้ำใหญ่กว่าห้องนอนเราอีกนะคะ โอ้ยห้องสวยมากเลยค่ะ
เอาน้ำเดี๋ยวเราไปดูห้องเรากันนะคะ
อ่ะ ไปดูบรรยากาศ
ใช่แม่เราไปดูห้องเรา
บรรยากาศที่โรงแรมเวียงโขงนะคะทุกคนค่ะ ห้องแบบโอ
ป้าเด็ก้นี่ก็เลย
สวยงามวิต้าค่ะเป็นไง โบกมือทักทายนะคะโอ้
ไปเดี๋ยวเราไปดู ไปดูห้องเรากัน
ไหน
ไม่เอาเล็กซองเอาเล็กซอง
อ่ะเสียบการ์ดเลยยัง
ในห้องเราก็
เสียบการ์ดเลยยังโอเค
แป๊บนึงอยู่ไหนอะแป๊บนึงแม่หลบก่อน
โอ้ยโอเคนี่
ว้าว
ว้าวอ่ะเธอนอนกับแม่ไหมนี่ อีกห้องหนึ่งนะคะ โอ้ โอเค very good กุ๊กกู เวียงโขงมุกดาหารนะคะทุกคน บรรยากาศโรงแรม เวียงโขงมุกดาหารจ้า ไป
เร็วถ่ายถ่ายถ่าย
อ่ะไป อ่ะถ่ายแล้วนี่ไป ไปค่ะไปค่ะ บรรยากาศนะคะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ สวยงามค่ะ โซนคาเฟ่นะคะ โรงแรมเวียงโขงนะคะ บรรยากาศก็พอดียางเนาะ บรรยากาศพอดียางอ่อน
ถ้าก่อนหิวโรดเอา
เออบ่หิวปานใดดอก ถ้าได้รอนั่นจ้ามันก็บ่หิว อ่อนน่ะไปนั่งอยู่คือถ่ายรูปให้อ่อนน่ะ พาลูกไปนั่งอยู่อันนี้วิตา ฮะ วิตามาวิตา เวียงโขงนะคะ
ลุยซ่า
เราอยู่กันที่โรงแรมเวียงโขงนะคะทุกคนค่ะ เวียงโขงมุกดาหารค่ะ เรามาตามรีวิวนะคะ ไม่ผิดหวังค่ะทุกคน บรรยากาศดีงามค่ะ ฮะ
แม่จับให้น้องหน่อย
เวียงโขง
จับให้น้องหน่อยครับ
อ่ะเธอขึ้นได้ไหมอ่ะแม่จับ ไปกอดน้องด้วย มากอดน้องด้วย น้องอาเธอร์กับพี่วิตานะคะ
เจ้าหญิงน้อยค่ะ
เวียงโขงนะคะ เจ้าหญิงน้อยเหรอ เออ อืม โอเคเนาะ เอาวิตามานั่งเก้าอี้ตรงนี้สวยนี่ เก้าอี้นี้แล้ว บรรยากาศเวียงโขงนะคะ
อ๋อตินแต่ว่ามันกลางแจ้งนะ
ไหมเห็นเครื่องบินไหมน่ะไปแล้ว มาเลือกเอาสิลูก บรรยากาศ เวียงโขงนะคะ ดูรถด้วยนะลูก
I also
อัพเอาไป ตาแม่ใช้ไปเอากระดาษทิชชู่มาให้หน่อยสิ แม่กูรู้คือจังมีขาย
โอ้ย แม่
วันไหนไม่คิดถึงเธอก็คนมันเหงาเวลาเธออยู่คนเดียวถ้าไม่ถ้าที่เธอ
อืมเรือไปแล้วนะคะ
วันไหนไม่คิดถึงเธอก็คนมันเอา เวลาได้
มาแล้วครับ อาเธอสวัสดีครับผม สวัสดีครับผม อาเธอมาแล้วนะครับอาเธอมาแล้วนะครับ ครับ เครื่องบินมาแล้วนะคะ จะบินไปไหนเนาะ
มาประเทศไทยจ้า
เครื่องบินมาจากอ่าฝั่งประเทศเพื่อนบ้านมาประเทศไทยนะคะ ริมโขงมุกดาหารตรงโรงแรมเวียงโขงนะคะ
การบินไทย
สวยงามค่ะ ริมโขงมุกดาหารนะคะ ฝั่งนู้นสวรรณเขตเพื่อนบ้านนะคะทุกคนค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นโรงแรมเวียงโขงนะคะ สวยงามค่ะ
นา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  นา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  อเล็กซอง
ตัวนี้ด้วย
เล็กซองกัดนะครับ
พามาชมเรือเก่าแก่นะคะทุกคนค่ะ ที่โรงแรมเวียงโขงอ้าวมีมีใครอยู่บนนั้นคะ ตัวอะไรคะ ตามาถ่ายตรงดอกไม้นี่ปะ ตาเรายังไม่ได้ถ่ายตรงดอก